นี่คือภาพบรรยากาศในยามเสาวันที่สามแล้วทรามสมู้ชมป้าใบซางก็จะพาธรามสมู้ชมไปบึง่งวิธีชีวิตของขาจาเนาะอันนี้ก็คือเงินคั่วเพนี่ก็ขาดแล้วเพราะจะได้เปลี่ยนไม,ม,มน้น่ะทรามสุนทรเนี่ยอันนี้เปลี่ยนไม้นาะกับทีมงานอุย้ยอุ้ยเมื่อแล้วนี่น่ะไม่ต้่งมีเนาะบมดีแล้วเนาะ <c oughs> อ,นะอันนี้ก็ทีมงานเขาก็ได้ตื่นมาแล้วก็นีน่แหละมานั่งลุมอบอุ่นจิตใจไม่เท่ามีเนาะเออ,อแล้วก็บสติกล้างถ้วยเห็นบอกโอ้ยคนก็ดีใจเลยมีน้ำป,ป่าผสมไส้อันนี้ก่าอาจารย์สักจึกนํำผานี่นะนี่แหละผากบิ่งสติกล้างถ้วย โอ้ยดีใจแล้วชีวิตผมเจ้าสติกผมยาวกลายเป็นผมสัน้นโอ้เดี๋ยวนี้เป็นผู้ชายแล้วงานเนาะสติ๊กนี่นะนี่อันนี้ก็มันกระสอบใส่ถ้วยทางทีนงานออกมาให้พวกเขาพวกเขาก็ใส่แบบนี้แหละ Nằm nắng nắng khả nằm mùa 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 mùa

เำาไมใช้แล้วเนาะนี่เท่ามี่คือผมมัดผมคือผมมัดผมมัดผมแม่ยังยืดอันเมียสร้ซาให้มือดอหรอวะฮะมัดผมไหม hết sức năn ăn ngảm của Áo gít mặt này trong gít mặt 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 nè, mặt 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 ngảm mặt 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 mắt mặt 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 นี่น้ำน้ำป่ามานี่โอ้อันนี้อันไอกิ้วฝนแกะออกอันเอาอตไมเส้อเนาะนี่ผ้าบัดนี่เลยแก้ออกเพราะว่ามันเปื่อยหละมันทึ้ได้ละกับชืฝนเนาะอากาศช่วยกันนี่แหละท่านผู้ชมจะดีใจครั้งนี้พวกหอได้เข้ามาคบมาคบตากันช่วยกันแบบนี้แหละ โอ้ยน้องบนรถบ่บอให้เลยเมื่อคืนอันน้องบนรถตั้งบ่ให้บ่อยุ่ยุ้ยหุ้นให้นี่มันนี่บ่ให้เลยนูโอ้นี่น้ำเต็มแล้วไปปาดม่านกระให้นะที่คุปิดบอ่อเนี่ยอนอ,องปิดให้บ้างหรือนองปิดให้บ้างมือเออ อีโอเคเนาะมาเปิดนี่เด้อเออติดตันีเปิดอันยบ่มีบ่ได้ใส่กเปิดบ่เป็นหยังเออถ้าเฮาบ่ใส่อยู่นี่มันก็เ็อยู่อันอางพุ่นเปิดปะบ่เป็นหยังมนันอกจากว่ามันสิเปื้อนนี่อุ้ยเปนแม่น้ํานี่เปื้อน่ะ เอาออกนี่ยเอานี่ก้นอนบ่หอมบดหอมมดนี่เอาซำนี้แล้วมะนาวนี่ใส่ไหมเนี่ยเอาอู้นี่ดิกือว่าเอาทวีตเะเอาออกกันนี้นะหมดโมแมน่นแล้วชิลอ้ โมนะมีสามสีอันก่อโอ้นังแล้วมีพี่โอยโอ้ยู่ถึงนี่วะเออไม่เขาแพทโอ้ยู่ถึงนี่นะโอ้เห็นโอ้บ่ต้อจอมโอ้ยู่พุ่นนี่โอ้มาเกาะไปยังพี่โอ้ดิอืม เนี่ยปอยู่นี้เอานี่ไปใช่นะเอาถ้วยบุดีเอานี่เอานี่ตักเอาน่ะเออถ้วยมันมีอันน้ำมันจากอาหารที่เราใช้แล้วพามาปะาชนี่มันจะเป็นน้ำมันอันนี้เอาโอนี่ไปใส่ตลอดเด้อนี่แบบนี้เ,าเ,าเ,าเนาะ,ะเอาเอาแผ่นตัวเลยฮะเชีอแผ่นตัวเลย เอาตัวน yeah, ี้ก็ได้นะตะกีฮะตัวนี้นะมันย้าเะเอาตัวนี้เอาไปบอไมึงมันนำมาคือออกันเบ่เขายูเนาะไม่ก็เขายูเดี๋ยวเขามีด่บ้างแทนอบอแล้วเระเอตัวนี้เขาแทนนะเนียท่น้อะไรกันเนาะ บอกเขาเย็นนิดเต็มแล้วเนาะจังบราซ่าเหรอนี่นี่นึงไม่ต,ตีตนี้จะเต็เอาไว้อุ่นเอาไว้อุ่นตร่มช่วยเอาอโอ้พ้นแล้วมีเท่ามีเช่นยัยงนี่อ๋อโอ้กาแฟวะอันนี้อัน,น sôm nam có sẽ kinh cà phê lượng nó mè ôi xe cả nặng cà phê tổng lượng sao <laughs> oh, <laughs> <laughs> tích nhưng có lại áp nam nữa tích mình nóng, áp nam nữa đâu ไม่ได้อาบนะเออไม่ได้อาบได้บ่อาบบุดีได้บ่อาบเลยเอออาบละเม็นเน่ต้องอาบมีเท่ามีอาบบ่หมู่บ้านไม่เท่ามีบ่อาบได้หมู่บ้านนี่ฉันบ่มไม่ได้อาบเด้อส่งมือเร็วบ่อาบใช้มืออาบโอ้ต้องได้อาบเน้อน้ำต้มมาให้แล้วเลยน้ำ นี่สบายวันนี้นายืนอาบเลยเออไม่เท่มีเันเชิงบ่อนี่ลองไปเปิดดูไปเปิดไปไปปิดเบื้องดูขั้นขั้นมันสูงละสอ้างจะลงให้ถ้าไม่เท่ามีบ่หอดสอ้างจะลงให้มันสูงหอดบ่โอ้หอดยีนอเนี่ปิดยากอยู่ดิ Ô yeah. nhàng oh, yeah. xuống Nó Nhàng xuống lại sang chạy lồng hơn nữa Sang chạy lồng hơi tâm nữa nữa Lang na lơi Lang na con Ừ Thu khéo lắm à Thu khéo mẹ Như thế Như, như bỏ Thế thông đi Mẹ thu khéo mẹ thao đi hot bỏ Ng xuống nó Ng xuống ngọt. Sang chạy à à luôn hay đây, Ng luôn ít đi Sang kia kụt hì in ma pat. Ng suu ngọt. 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 Ng suu ไปอีกเปิดอีกยนคักันีนะอพอดีลบาอ,อัน,น,อนีสร้างจคหินเอาคหินใส่นีเด้อนี่ยีสร้างจอกคุหินนี้มาใส่นี่ตันี่เยอะบ้งเยอะเปิดบ้งเเออ Ờ, ừ, áo, bớt mây Bớt mây mà đi nào Bớt mây Ơi Nè, ổng có nhìn xe, đấy là đá nó sang cho con nhìn nhanh nhanh, mà xe hay đâu Bọ bọ luôn, có lẽ nó sẽ ra nó Nhắc tiên một đứa đi Bít đi nào, này Ở thằng này, bây giờ có lẽ này thằng tài này, đứng vào này Nè เนี่ยเปิดเลยเปิดปะเลยมันเท่ามีเปิดปะเลยเปิดเปิดเปิดปะเลยบัเป็นยันยงน้ำน้ำห่านฟรีอยู่แล้วบริสียคานคาน้ำอันนี้น้ำธรรมชาติเดถ้างห่องอาอัดไวน้นี่มันจะเต็มอยู่ในอ่างพ่นแล้วมันมันจะล้นนี่ัน,นี้ก็คือไม่เท่ามีคนก็ดีใจฮะดีใจบะไม่เท่า ดีดีใจไรบอกมีน้ำดีใจเนาะขอบใจไหมขอบขอบใจขอบใจเอ้ยมีขอบใจเอ้ยมีเออขอบใจเอ้ยม,มีที่เอซื้อท่อน้ำม,มาต่อให้เนาะโอ้ยอันน,นี้แหละสาวตองเรืองก็ภูาม,ามิใจทำมาซมที่ว่าได้มีน้ำสมใ้เพียงพออันนี้พวกเขาไปยัน,นบ่ทาน มูพิชิตผิดเปิดหลายพันไดเรียนอนอัดเออเรียนทอนราคาหับเนอะอืมตอนนี้มันเย็นเว้ยมันเย็นนี่ยมีน้ำอาบสบายละอับอับทุงมือเด้ออับทุงมือทุงมืออับชักเครื่องเออชักเครื่องได้เครื่องได้มีเท่ามีสี่มืออับเธอนึงบัวไ้ก็อับทุกมือเลยบุรีสี่มืออับเธอนึงอับทุงมือทุ่งมือเลย ซักเครื่องกับสักยูฮันเลยหนึ่งนเนี่ยหนึ่งเขาล้างถุยกับเอาอยู่นี้เออใกล้ๆนี้อืมอาบน้ำกับเอาตัวนั้นเนี่ยอยู่ห้องน้ำกับมีแล้วไปไปเบิ้งบ่ไปเบิ้งบ่ไปไปเบิ้งไปไปไปไม่เอาไปเบิ้งอยู่ห้องน้ำไปน้ำก๊อกนี่นะไปลูกจะพาไปเบิ้งไป อยู่ห้องน้ำมานะเนี่ยไปเบิ่งน้ำก๊อกนะไปเบิ่งคืออันนี้น่ะมีคือนี้อยู่ฮั่นน่ะไปอีซ้างจะไปบวกวิธีเปื้อนเถนะไปจนได้อีซ้างบุญยูไม่เท่ามีบุญฮู้ก่อเขาก็ไปเลยไปดจัดใส่กันอาจารย์ใส่ไหนนะเขาก็ไปอะไรยูนี่น่ามัวบุญนี่เดียวบุญเดียวมาเป็นในนวดเดียวมาโน่ อืมจักนึ่ก็หมดอืมไปไปจักเพือเฮ้ยไปแล้วเอาไปี่อืมบ่มีแล้วเนาะบ่มีบ่บ่นํามาเฮเด้อก็ไปเด้อเนาะท่านผู้ชมอ่าตอนนี้ไม่เฮามีเพิ่นมาเพิ่นบ่ไปไปเบิ่งอันไปไปเบิ่งกอกน้ําเนาะอยู่ห้องน้ําบ่ไปเนาะเป็นหยังบ่ไปบ่ไปแอยู่บ่น บ่เปแดน่ห้องน้ำนี่นะบ่ได้ไปพุ้นเน่แต่ห้องน้ำไปเบื้องน้าก๊อกนี้โบเมนโบเมนไปพุ้นเพื่อนบ่เ,บเ <c oughs> บข้าใจเนาะท่านผู้ชมเนบาะมาไปสร้างเเอาไมทัามีไปเบื้องอันก๊อกน้ำอยู่ที่ห้องน้ำแล้วเพื่อนก็บอกเข้าใจเนาะ,ะอันนี้เขาล่มล่มไปคิดว่าเพื่อนเข้าใจเพื่อนก็บอกเข้าใจเนาะ,ะอันนี้ับยังเนาะ นี่แหละธรรมสมอันนี้ก็คือสภาพครอบครัวพรอตรงเรืรงรงองนะอืมกินบ่อกินบ่ออมัดผมเด้อมันทำนี่เด้อเลาเป็น,นมัดผมถูกแคบเด้อแล้วธรรมสุสำหรับที่นี้บาริเาง ก็มีคิดที่ว่าให้ทำผสมเห็นเน,นะานะาาานในเทามนี้แล้วก็อ่าสติกเพื่อนไ้ล่างถ้วยแล้วก็เพื่อนมาสมเบื้องน้ำก๊อกนี้น้ำน้ำปลาปลาเนาะอ่าอยู่เรานี้ก็ว่าเพื่อนบ้านนี่ยจะ่าน้ำก๊อ,อกอันนี้ต่ว่าถาเาภาษากลางก็จะเอื่นนมาน้ำปลาปลาอันนี้เบียร์สร้างก็ดีมุกดีใจที่ได้นำม,มาให้พวกเขาใส่ ได้ปกติแล้วก็จะเปืดปะสัสี่สัปงเลยบ่เป็นยังเนาะนนองบริสิทเปลืองยังยังโตจากธรรมชาติเอาลิปนี้บาไปสร้าง็ต่อกาา็คำว่าสบายดี